ช่องมันหายไปไหนหมดเนี่ย
ด้วยสำนักงานกสทช ได้ปรับเปลี่ยนความถี่ดิจิตอลทีวีเป็นรายพื้นที่ ในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม พุทธศักราช 2563
จึงจะทำให้ผู้ชมไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้ในช่วงวันและเวลาที่ดำเนินการปรับเปลี่ยนตามแต่ละภูมิภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนือจะปรับเปลี่ยนความถี่ทีวีดิจิตอลในช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะปรับเปลี่ยนความถี่ทีวีดิจิตอลในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตกจะปรับเปลี่ยนความถี่ทีวีดิจิตอลในช่วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะปรับเปลี่ยนความถี่ทีวีดิจิตอลในวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2563
อ้าว แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะกลับมาดูได้อะ
ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับท่านที่ไม่แน่ใจว่าโทรทัศน์ที่ท่านรับชมอยู่นั้น เป็นทีวีระบบดิจิตอลหรือไม่ ให้สังเกตอันดับแรกคือ 1. ต้องมีสติกเกอร์ Class A Broadcast 2. มีช่องสำหรับเสียบสายอากาศ และ 3. ต้องมีเสาอากาศซึ่งเป็นได้ทั้งก้างปลา หนวดกุ้ง หรือเสาอากาศภายในอาคารรูปแบบต่างๆ จากนั้นคุณก็เพียงแค่จูนสัญญาณดิจิตอลทีวีของคุณใหม่อีกครั้ง ในวันที่ดิจิตอลทีวีของคุณไม่มีสัญญาณ ในเวลาหลัง 17 นาฬิกา แต่ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียง ให้รอหลัง 6 โมงแล้วจูนใหม่ คุณก็จะกลับมารับชมช่องดิจิตอลทีวีได้เหมือนเดิมค่ะ
ก่อนอื่นเลย คุณสามารถตรวจสอบวันเวลาการปรับเปลี่ยนในพื้นที่ของคุณก่อน และข้อมูลการจูนโดยละเอียดได้ที่เว็บไซต์ดังต่อไปนี้ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่คุณปรับจูนโทรทัศน์ของคุณใหม่ คุณก็สามารถรับชมทีวีดิจิตอลดังกล่าวได้ตามเดิมค่ะ
เพราะเราห่วงใยทุกมิติของการสื่อสาร สำนักงาน กสทช.